ครับ สวัสดีครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้มีเมนูผัดเครื่องในไก่กับปลาซาบะนึ่งมะนาวนะครับ น่ากินมากๆ เลยนะครับ มาทานด้วยกันครับพี่น้องนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ กับข้าววันนี้นะครับ มาทานด้วยกันครับ ผัดเครื่องในไก่นะครับ ใส่หอม แล้วก็ปลาซาบะนึ่งมะนาวนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น่ากินมากๆ นะครับ มาทานด้วยกันนะครับ พี่น้องนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ วันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ พี่น้อง อร่อยมากๆ เลยนะครับ สำหรับทั้งสองเมนูนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ สุดยอดมากๆ เลยนะครับ มาทานด้วยกันครับ วันนี้มีสองเมนูนะครับ กับข้าวสองเมนูนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ เป็นเมนูอาหารทำกินที่บ้านนะครับ เป็นเมนูอาหารทำกินที่บ้านนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ ทำเองกินเองนะครับ ก็อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ นะครับ สีสันน่ากินมากๆ ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทั้งผัดเครื่องในไก่นะครับ ผัดเครื่องในไก่ใส่หัวหอมนะครับ ก็จะมีกึ๋นมีตับนะครับ แล้วก็มีหัวหอม แล้วก็จะพอผัดแล้วก็จะมีความหวานนะครับ หวานนะครับ นะครับ ก็อร่อยมากๆ เลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ พี่น้อง อร่อยมากๆ เลยนะครับ ทานกับข้าวสวยนะครับ จนจะหมดจานแล้วนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ ครับ เป็นเมนูทั้งสองเมนูเลยนะครับ อร่อยมากๆ เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ